Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah.
สวัสดีครับ คุณผู้ชมขอต้อนรับสาวกกิเลนผยองเข้าสู่คอนเทนต์ของเมืองทองทีวีนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เมืองทองทีวีของเราจะพาคุณผู้ชมมาดูภาพบรรยากาศของ kit man นะฮะพี่ๆสตาฟของสโมสรกิเลนผยองที่ดูแลหลังบ้านให้กับเหล่าขุนพลกิเลนผยองนะฮะอย่างพี่เบิ้ลพี่แบงค์เนี่ย main หลักบางส่วนจะดูแลในส่วนของชุดแข่งขันของสโมสรเมืองทองทำไมพี่ๆต้องทำชุดแข่งขันเกือบทุกๆนัดนะฮะในปริมาณที่เยอะพอสมควรในแต่ละนัดก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นอ่าอยากรู้เหตุผลใช่ไหมครับว่าทำไมต้องทำใหม่ตลอดเวลาวันนี้เมืองทองทีวีของเราก็เลยจะขอพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปชมภาพการเตรียมงานของทั้งพี่เบิ้ลพี่แบงค์นะฮะและพี่ๆสตาฟนะฮะก่อนที่เขาจะเดินทางไปแข่งขันกับขอนแก่นยูไนเต็ดนะฮะก็เป็นชุดสีชมพู <laughs> ชุดที่ทุกคนพูดถึงนั่นแหละครับ <laughs> ก็เตรียมชุดสีชมพูนะครับแล้วก็ทำในปริมาณที่เยอะพอสมควรเหตุผลอะไรที่พวกเขาต้องทำชุดใหม่ตลอดเวลาเนี่ยเดี๋ยวเรามีคำตอบในคอนเทนต์นี้ครับ
Eyes need a cup of blend, that's right. In the A M, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb.
ครับ
A
เนี่ยเมืองทองทีวีของเรามา back office กันบ้าง
ครับพี่ชาย
สวัสดีครับพี่เบิ้ลฮะ
อ๋อดีพี่ชายสวัสดี
นี่คืองานของ back office เขาเรียกว่าอะไรนะตำแหน่งของเบิ้ลจริงๆแหละ
Kit man ทำเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ด้วยแล้วก็ดูแลเรื่องเสื้อผ้า
อืม อืม มันมีชื่อเท่ๆไม่ใช่เหรอชื่อภาษาอังกฤษอะไร kit kit man เหรอหรือว่ายัง ไง
Kit man ประมาณนั้น พี่ kit man ประมาณครับ
kit man ใช่ไหม ก็เป็นคนที่สำคัญนะครับถ้าไม่มีพวกเขานักบอลก็ไม่มีเสื้อแข่งใส่หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอาเสื้อมันก็มีตั้งแต่ต้นฤดูกาลแล้วทำไมตำแหน่ง kit man เนี่ยต้องทำเสื้อทุกสัปดาห์ ถ้าจะแข่งเนี่ยต้องทำตลอดตลอดอ่าอย่างหนึ่งเกมครึ่งแรกครึ่งหลังเขาจะมีเปลี่ยนชุดกันนะครับหลายคนอาจจะไม่รู้ครึ่งหลังก็จะเปลี่ยนกันอีกแบบเพื่อให้ความสดชื่นขึ้น
ครับ ครับ
เวลาเราใส่เสื้อไม่เปียกมันจะสดชื่นแล้วมันก็เหมือนแบบอาบน้ำใหม่อะไรเงี้ยก็ทั้งหมดจะยี่สิบ
อ่า
ยี่สิบสองตัว
ยี่สิบสองตัวต่อเกม
ต่อเกม
ครับ
แล้วก็พวกสำรองด้วย
สำรองด้วย
ก็ต้องทำ standby ครึ่งแรกครึ่งหลังด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
แต่ทีนี้คือหลังแข่งปุ๊บ มันจะไม่ได้เสื้อกลับมาครบทุกคน
คือนับที่เหลือดีกว่าพี่อย่านับอย่านับที่ที่ที่กลับมาเลยหรือที่เอาเลยดีกว่านะนับที่เหลือมีอยู่กว่า
เออ
ครับ
เอางี้ถามว่าใครที่มีเสื้อเหลือกลับมามาตรฐานสูงที่สุดเยอะที่สุด
ถ้าเหลือเยอะสุดก็น่าจะเป็นพวกที่ไม่ได้ลงสำรองอะไรเงี้ยอ่ะเพราะงั้นน่าเหลือแน่ฮะ
<laughs> เหลือแน่ถ้าเกิดเป็นคนแบบประหยัดเสื้อหวงเสื้อมากแค่ไหนแต่เวลาลงแข่งมันเจอทีมคู่แข่งเขาขอแลกเนาะ
ใช่ครับ จะเอาไปแลกไป
เขาก็ขอแลกเนี่ยก็ต้องให้อะไรเงี้ย
ขอแลกก็ต้องให้
ทีเนี้ยเมื่อกี้รู้แล้วก็คือพวกที่ไม่ค่อยได้ลงสนามสักเท่าไหร่เป็นสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงเท่าไหร่ก็จะมีเสื้อกลับมาแต่ถ้าเกิด
ครับ
ไม่มีเสื้อกลับมาเลยเนี่ยมีใครบ้าง
ก็ต่างชาติทั้งหมดอะง่ายๆพี่
มีกลับมาสักหนึ่งตัวไหม
อย่าเรียกว่าอย่าเรียกว่ากลับมาเลยพี่เรียกว่าไม่มีเอาเลยดีกว่าพี่
ไม่มีเลย ไม่มีกลับมาเลยนะครับ
ไม่มีกลับมาเลย
คือจริงๆเมืองทองก็จะมีโควต้าให้กับนักฟุตบอลนะฮะในเรื่องของเสื้อ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดมันไม่ได้กลับมาคุณก็ต้องซื้อคืน
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นแฟนคลับเมืองทองต้องเข้าใจด้วยบางคนขอเสื้อนักเตะเนี่ยก็คือถ้าขอปุ๊บเนี่ยนักบอลก็ต้องซื้อเสื้อคืนให้กับสโมสร
ใช่ ใช่ครับต้องซื้อ
เพราะว่าเราจะให้เขาแบบตามโควต้า
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นนักเตะต่างชาติอย่างวิลเลียมพอฟลูคัสโฮชาเนี่ยก็คือแกก็ไม่ได้กลับมาสักนัดเลย
ก็ทุกเกมเลยดีกว่า
ก็ทำใหม่ทุกเกมเลย
ทำใหม่ทุกเกมดีกว่า
ค่าเฉลี่ยครับพี่เบิ้ลทำประมาณสักก่อนแข่งเนี่ยประมาณเท่าไหร่ กี่
ต่อเกมอะฮะถ้าต่อเกมประมาณยี่สิบประมาณยี่สิบตัวพี่ต่อเกม
กี่ตัว ยี่สิบก็เยอะนะ
เยอะเยอะมากพี่
เออ
ก็
แล้วตัวหนึ่งทำนานไหม
ไม่นานครับตัวหนึ่งจะใช้เวลาประมาณสามสองสามนาทีสำหรับการทำเพราะเราเริ่มรู้วิธีรู้เทคนิคบางทีถามพี่ๆมาอะไรเงี้ยอะไรที่ไม่เข้าใจก็พยายามถามพี่เขา
อืม ก็แปลว่าเราก็ต้องมีความจำพื้นฐานอยู่ด้วยว่านักบอลคนนี้ใส่เสื้อไซส์อะไร
ก็ ใช่ครับใช่อันนั้นอันนั้นต้องต้องต้องจับ
เออไซส์อะไรอะไรอะไร แล้วก็เวลาทำต้องมีสติ
ต้องมีสตินิดนึงพี่
ไม่ใช่แบบไซส์นี้แล้วไปพิมพ์เสื้อนี้ก็เสียเลย
ไม่ได้ครับเสียเลยครับมันจะเสียเสื้อเลยประมาณนั้น
แล้วอย่างที่เห็นเนี่ยฟอนต์คือเขาก็ทำมาพอดีนะฮะ
ใช่ครับใช่
ทำมาพอดีถ้าเกิดพี่เบิ้ลทำพังเนี่ยทำพลาดเนี่ยเข้าเนื้อ
ก็เรียบร้อย เข้าเนื้อนะฮะพี่ถ้าแบบเนี้ย
ครับเนี่ยที่ที่เราจะไปเยือนขอนแก่นจะเป็นสีชมพูนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวออกอากาศหลังจากหลังจากที่เตะไปแล้วสีชมพูสถิติดีมาก
ใช่ครับสีชมพู ครับครับ
ใส่สีชมพูแข่งเนี่ย
อันนี้ไม่ตอบดีกว่านะ ให้คิดกันเอาเอง
<laughs> ก็จะต้องทำทั้ง player และ keeper เนาะ
ใช่ครับ
มีทำใครยากสุดไหม เท่ากันหมด
ไม่ครับเท่ากันหมด
เออ
มันจะมันมันก็ทำเหมือนกันหมดพี่มันไม่ได้ยากแต่มันจะเวลาเต็มที่จริงๆประมาณสองสามชั่วโมงก็เสร็จแล้วฮะ
อ่า
สำหรับสำหรับเผื่อการทำยี่สิบตัว
นะครับ อันนี้พี่เบิ้ลเขาต้องทำก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเดินทางมันต้องมีอุปกรณ์จะต้องขนต้องอะไรกันอีกเยอะแยะนะ
ใช่ครับ มีเดินทางก่อนใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับพี่ใช่ครับ
นะฮะเราจะเห็นว่าเขาเรียงสปอนเซอร์ไว้เนี่ยก็ต้องใช้สตินิดหนึ่งในการรีดในการอัดนะ
ใช่พี่กลับหัวก็ไม่ได้
กลับหัวก็ไม่ได้ เสี่ยงมากเหมือนกันนะ ต้องใช้สมาธิอ่ะ อืม
ก็บางทีแบบมีเบอร์นะพี่คือสมมติถ้า เอ โอ เนาะ
เออ
มาเอ้าเฮ้ยนี่ต้องมาแบบเนี้ย <laughs> ต้องวางแบบเนี้ยคือบางทีต้องแบบมีสมาธิจริงๆกับการทำ
โอ้โห เออ ต้องมีสติพอสมควรในการอัดเสื้อ
เพราะถ้ามันพลาดไปตัวหนึ่งมันแก้ไม่ได้พี่
ใช่
มันเท่ากับว่ามันเสียเสื้อไปเลยตัวหนึ่ง
ใช่ ถ้างั้นนักบอลดูอยู่ก็พยายามเข้าใจคิดแมนด้วยนะฮะ
ประมาณ
เหลือเสื้อกลับมาบ้างก็ดีนะฮะ จาก ยี่สิบ ตัวทำสัก สิบ ตัวนี่กำลังดี
ผมว่าทำใจดีกว่าพี่ <laughs> เพราะว่าทุกเกม
แหมก็อย่างที่ทราบกันนะครับ ว่าน้องๆที่ไปแข่งขันยังต่างจังหวัดนะฮะ ต้องไปเจอเพื่อนๆ บางคนก็เคยร่วมเล่นสโมสรเดียวกันมาก่อนในอดีต บางคนก็เป็นเพื่อนในช่วงชุดเยาวชนนะฮะ พอไปเจอกันก็ต้องมีการแลกเสื้อกันเป็นธรรมดานะฮะ ปกติจะมีเสื้อครึ่งแรกครึ่งหลังนะครับ อย่างหนึ่งนัดเนี่ยก็จะมีสองชุดนะฮะ หนึ่งชุดอาจจะแลกกับเพื่อนที่ลงสนามเจอกัน อีกหนึ่งชุดอาจจะต้องแลกให้กับเพื่อนที่อยู่ในจังหวัดนั้นๆนะฮะ อาจจะเดินทางให้กำลังใจแล้วก็ขอเสื้อไปนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วขุนพลกิเลนผยองก็อาจจะไม่เหลือเสื้อกลับมาเลยนะครับในการแข่งขันแต่ละนัด หรือถ้าเป็นนักเตะต่างชาติเองส่วนใหญ่แล้วอย่างวิลเลียมพอฟ ลูคัสโชชา ซาดอร์มีซาเยฟเนี่ยก็มักจะให้แฟนคลับหลังเกมการแข่งขันเกือบทุกๆนัดอยู่แล้วละครับ เพราะฉะนั้นแล้วเสื้อก็เลยต้องทำใหม่อยู่ตลอดเวลา
Flaws into flawless traits. I Build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.
เพราะฉะนั้นแล้วแฟนคลับกิเลนผยองของเราท่านไหนที่อยากจะได้เสื้อของเหล่าขุนพลกิเลนผยองนะครับบางครั้งก็ต้องสงสารพี่ๆด้วยนะฮะเพราะถ้าเกิดพี่ๆเขาแจกเสื้อปุ๊บเนี่ยพี่ๆก็ต้องควักเงินในการซื้อชุดใหม่มาให้ทางสตาฟทำขึ้นมาทั้งติดสปอนเซอร์ติดอาร์มติดอะไรต่างๆนะฮะขึ้นมาใหม่นะฮะก็เป็นเงินล้วนๆของเหล่าพี่ๆนักเตะขุนพลกิเลนผยองนั่นเองนะครับที่ต้องจ่ายเองในแต่ละเกมที่พวกเขาแจกไป <laughs> นี่ก็คือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะฮะที่เมืองทองทีวีของเราเก็บมาฝากนะครับเป็นคอนเทนต์ที่คิดว่าแฟนคลับกิเลนผยองหลายต่อหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนนั่นเองละครับ
<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build